ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม สี่ ห้า
เทเลทับบี้
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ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 
เอ๊ะ
อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
ลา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  เอ๊ะ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ลาล่าอยากเล่นในที่ร่ม
ฮะโอ้ ลาล่า เล่นที่ร่ม ลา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  ลาลาเล่นที่ร่ม ลาลาลา ลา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  ลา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  ลาลา เล่นที่ล่ม ลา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 ลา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 
เอะอ
ลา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 
ฮะ
ลาลาลา
ฮะ
ลาลาลา ลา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 
อะไรเอ่ยฮะ
ลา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  ลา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 
เอ๊ะ
ลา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  เอะโอ
เอะโอลาลา
โพแปลกใจว่าลาล่ากำลังทำอะไรอยู่
ลาล่าทำอะไรอยู่
ลาล่าเล่นที่ร่ม
ลาล่าอยากให้โพไปเดินเล่นในร่มด้วยกัน
พ่อ พ่อเล่นที่ร่ม
ไม่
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 แต่โพไม่อยากเล่นที่ร่ม โพอยากเล่นข้างนอก
ฮึบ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 พอข้างนอก
ไม่เหรอ พ่อข้างนอก
ใช่ ใช่
บายบายพ่อ
บายบายลาล่า
ลาล่า ในร่ม
พอข้างนอกบรึ้นบรึ้นบรึ้น บรึ้นบรึ้นบรึ้น บรึ้นบรึ้นบรึ้น
ลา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  ลาลาลา ลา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  ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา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  ลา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 
อะไรนะ
ลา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  ลา ลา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  เออดิปซี่
เอโอลาล่า
ดิปซี่แปลกใจว่าลาล่ากำลังทำอะไรอยู่
ลาล่าทำอะไรอยู่
ลาล่าเล่นที่ร่ม
ลาล่าอยากให้ดิปซี่ไปเล่นในร่มด้วยกัน
ดิปซี่ไปเล่นในร่มกัน
ไม่อะ
ไม่เหรอ
ไม่
แต่ดิปซี่ไม่อยากเล่นในร่ม ดิปซี่อยากเล่นข้างนอก
เดฟซี่ข้างนอก
อ๋อย ดิปซี่ข้างนอก
ใช่
บายบายดิปซี่
บายบายลาล่า
ลาลา ลาล่า เล่นในร่ม ลาลาลา
ดิปซี่เล่นข้างนอก
ลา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  ลา ลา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 
ดึงดึงดึง ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ เอะโอ
ลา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 ลาลาลา ลาลาลา
อะไรนะ
ลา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  ลา ลา ลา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  ลาลา เอะเออทิงกี้วิงกี้
เอะโอลาล่า
ทิงกี้วิงกี้แปลกใจว่าลาล่ากำลังทำอะไรอยู่
ลาล่าทำอะไรอยู่
ลาล่าเล่นในร่ม
ลาล่าอยากให้ทิงกี้วิงกี้เล่นในที่ร่ม
ทิงกี้วิงกี้เล่นในที่ร่มกัน
ไม่ อะ ไม่ อะ ไม่
ไม่เหรอ
ไม่
แต่ทิงกี้วิงกี้ไม่อยากเล่นในที่ร่ม ทิงกี้วิงกี้อยากเล่นข้างนอก
ทิงกี้วิงกี้เล่นข้างนอก
ไม่อะ ทิงกี้วิงกี้ข้างนอก
ใช่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบายลาล่า
ลาล่าเล่นในที่ร่ม ลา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  ลาลาลา
ทิงกี้วิงกี้เล่นข้างนอก
ลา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 
ลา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  ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิง
ลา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 
ลาล่าเล่นในร่ม
ลาล่าเล่นในร่ม ลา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  ลาล่าเล่นในร่ม ลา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  เย้ จ้า ลาลาลา
และทิงกี้วิงกี้ดิปซี่โพเล่นข้างนอก
ลาลาลา
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่โพเล่นข้างนอก
ลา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 
วิงกี้วิงกี้
วิง
อะไรอะไร อะไร
แต่แล้วทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และโพ คิดว่าเล่นในร่มดีกว่า
เล่นในร่ม เล่นในร่ม
ในร่มในร่ม
ในร่มในร่ม
ในร่ม
ในร่มในร่ม
ในร่ม
ในร่ม ในร่ม
เอ๊ะในร่ม
ในร่ม
เอะโอ
ทิงกี้วิงกี้
เดฟซี่ ลาล่า
พอ
ลาลา
โอ้ ลาล่า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี
เอะโอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี
เอาไปใส่รองเท้าก่อนนะ
ผมชื่อลูเซียและนี่คือรองเท้าบูทของผม ผมจะสวมมันเวลาผมออกไปข้างนอก
ไปกันเลยไหม
ไปเดินเล่นกับผมกับรองเท้าบูทกับคุณย่าด้วยกันไปกันครับ
รองเท้าบูทผมเดินแบบนี้ได้ ย่ำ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  ย่ำน้ำ เหยียบเหยียบย่ำย่ำ รองเท้าบูทผมทำให้เท้าผมไม่เปียก บายบาย
บาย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  เออไม่ เอาอีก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  โอ้เอ๊ะโอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี
เอาไปใส่รองเท้าก่อนนะ
ผมชื่อลูเซียและนี่คือรองเท้าบูทของผม ผมจะสวมมันเวลาผมออกไปข้างนอก
ไปกันเลยไหม
ไปเดินเล่นกับผมกับรองเท้าบูทกับคุณย่าด้วยกันไปกันครับ รองเท้าบูทผมเดินแบบนี้ได้ ย่ำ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  ย่ำน้ำ เหยียบเหยียบย่ำย่ำ รองเท้าบูทผมทำให้เท้าผมไม่เปียก บายบาย บายบาย
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
อ๋อไม่
จะเล่นต่อ
ไม่เอาอ่ะ
เล่นอีก
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
บายบาย บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย
บายบาย
บายบาย